สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ช่องลีฟรถกระบะมือสองทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็กดติดตามให้ผมนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบห้า ผู้ติดตามนะครับที่ดูอยู่ล่าสุดตอนนี้เราจะไป หนึ่งร้อย ซับกันนะครับ วันนี้นะครับผมมี Toyota Revo เข้าใหม่ หนึ่ง คัน เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงคันนี้นะฮะ สีนี่ออกเป็นสีแบบเทาๆนะ สีบรอนซ์เงิน แต่ออกเป็นค่อนข้างจะออกเป็นเทานะ ไม่เหมือนสีบรอนซ์เงินเท่าไหร่นะครับ สีแบบนี้เลย อันนี้ได้ไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม Daytime Running Light นะฮะ โฉมเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นโฉมอะไรนะฮะ รถเพิ่งเข้ามา ตัวเนี้ยหน้าตาแบบนี้นะฮะ อ่า เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เพิ่งเข้ามาเลย ราคาตอนนี้ยังไม่ทราบนะฮะ ว่าจะตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะรถเพิ่งมาจอดเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ผมเป็นคนไปรับรถคันนี้เข้ามานะครับ อ่า รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะฮะ อยากจะรีวิวสภาพให้ดูกันก่อนนะครับ ว่ารถเพิ่งเข้ามาในสภาพแบบนี้เลย ยังไม่ทำการล้าง ยังไม่ทำการดูดฝุ่นอะไรเลยนะครับ คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะฮะ เพิ่งซื้อเข้ามาเลยนะฮะ ดูไฟหน้านะฮะ อันนี้บอกเลยว่าสวยใส ไม่มีแตกร้าวนะครับ แล้วก็ไม่หมองไม่เหลืองแน่นอนนะครับ กระจังหน้าสภาพดีครีบไม่มีแตกหักนะครับ อ่า กันชนด้านลงด้านล่างนะฮะ อ่า ให้ดูยันอินเตอร์เลยนะครับ นี่แผงอินเตอร์ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปชมภายนอกกันก่อนนะครับ นี่สภาพอินเตอร์นะฮะ ครีบมีหักมีล้มนิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมสวยครับ อ่า ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ โฉมนี้ นะโคมสวยไม่แตกไม่ร้าวนะฮะ ไฟหน้านี่เป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี เลยนะครับ ช่วงล่างนี่ดีมากนะครับ ผมเพิ่งไปรับรถคันนี้เข้ามา ช่วงล่างดีเบรกดีนะครับ เครื่องดีนะฮะ เครื่องนี่เดินเงียบเดินนิ่มเลยนะครับ นี่มาพร้อมกับโป่งซุ้มล้อสีดำแบบนี้นะครับ สวยๆ แม็กนี่ให้มาเป็นแม็กขอบ สิบแปด แบบ two-tone ปัดเงาเลยนะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone นะฮะ และยางปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นนะฮะ ใช้กันต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับ ยางปี ยี่สิบสี่ นะ ขนาดยางนะอยู่ที่ ผมจำไม่ได้ อ่า อยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ แม็กขอบ สิบแปด นะครับ ขนาดยางไซส์นี้เลยนะครับ ได้มาเป็นยาง Bridgestone เลยนะ อ่า ตัวนี้ฮะ สภาพล้อสวยนะฮะ ยางสวย ภายนอกนี่บอกเลยว่าสวยนะครับ อันนี้สภาพพร้อมขายอะแทบไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับ มีเบาะคนขับนิดหน่อย เดี๋ยวไปเก็บงานนะฮะ เบาะมีขาดนิดนึงนะครับ ดูสภาพแรกเข้า นี่ครับ เบาะมีตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้หุ้มหนังให้ใหม่นะครับ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวหุ้มหนังจัดการให้ใหม่นะครับ ได้รับรถในสภาพสวยๆเอาไปเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนี่สวยเลยนะครับ ไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะ พวงมาลัยนี่หนังหุ้มสวยๆ ไม่มีถลอกลอกล่อนเลยนะครับ นี่หน้าจอเรือนไมล์นะ สภาพสวยอย่างนี้เลย ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กลับไม่กอแน่นอน คันนี้ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะครับ แผงคอนโซลด้านหน้านะฮะ สวยงามครับ สภาพแบบนี้นะ จอทัชสกรีนนะครับ น่าจะขนาดสักประมาณเก้านิ้วนะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ ก็เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูกันนะฮะกล้องมองหลังค่อนข้างจะชัดนะครับ ถือว่าค่อนข้างชัดเลยใช้ได้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับ ดีไซน์แบบนี้มีโหมดบวกลบมาให้ใช้นะครับ เข้าโหมดสปอร์ตได้บวกลบนะฮะ Eco Mode Power Mode มีมาให้ใช้นะครับอ่ะดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ นี่มือจับโครเมียมนะฮะเงาๆเลย มีกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับอ่าเบาะหลังสภาพสวยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มีแค่เก็บงานตรงเบาะหน้าตรงคนขับนะฮะเบาะเดียวอ่าฝ้าเพดานนะฮะมีรอยเจิมมานิดนึง เดี๋ยวทำการลบให้นะครับ ส่วนที่เหลือสวยงามนะฮะเนี่ยตะขอแขวนอะไรมีอยู่ครบนะครับ กระจกนี่เป็นกระจกแท้เดิมโตโยต้านะครับ ทุกบานเลยนะฮะผมดูแล้วด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเป็นของโตโยต้าหมดนะครับ กระจกยังไม่เคยเปลี่ยน ตัวตัวโครงสร้างนะฮะตัวถังน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับคันนี้ตรวจสอบมาแล้วนะฮะโครงสร้างไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะครับรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีเลยนะครับนี่ไฟท้ายนี่แบบสวยๆเลยนะฮะไฟไฟท้ายเป็นแบบตัว E นะครับเป็นเลขสามแบบนี้ แอล อี ดี นะครับสวยๆเลยบันไดหลังนะครับหรือกันชนหลังเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ ตัวยกสูงนี่ถ้ากันชนไม่อยู่นี่ไม่สวยนะอ่านี่ครับสภาพกรอบไฟไม่มีแตกร้าวนะครับสวยๆเลยคันนี้นะฮะดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับสีนี่เนียนทั้งคันรอยสะเก็ดหินนิดๆหน่อยๆนี่ผมเดินหาไม่เจอเลยนะฮะแม้แต่รอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆไม่มีโป่งซุ้มล้อสีดำแบบนี้สวยๆนะครับแม็กขอบสิบแปดปัดเงา two-tone นะฮะสภาพภายนอกฮะรีวิวให้ดูกันก่อนเลยแบบสั้นๆอย่างไวๆนะฮะกระจกมองหลังนะฮะเป็นโครเมียมฝังไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเรียบร้อยนะครับนี่แผงประตูนะฮะสวยๆสภาพแบบนี้นี่แรกเข้านะครับยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะได้สภาพแบบนี้ไปแล้วนะเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรนี่อยู่ครบทุกจุดนะฮะนี่ซีลกาวนะฮะแท้เดิมโรงงานนะครับทั้งบานเลยนะไม่ใช่แค่บานนี้บานเดียวนะทั้งสี่บานเลยนะครับแท้เดิมโรงงานเลยนะฮะซีลกาวเนี่ยนะอันนี้มาจากโรงงานนะไม่ได้สภาพมาจากอู่สีนะครับอันนี้ยังไม่ได้เข้าอู่สีนะสีแท้เดิมโรงงานฮะกระจกหลังเส้นไล่ฝ้านี่ขีดอยู่ครบไม่มีขาดนะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันนะครับภายนอกภายในดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสี่ นะฮะสภาพดีเลยเกียร์ออโต้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสนใจคันนี้นะทักแชท add ไลน์ได้เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด หก หรือจะเข้ามาดูรถได้นะครับที่มินบุรีนะครับถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด กรุงเทพมหานครโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่แปดหก นะครับเดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องชมกันนะครับ ครับในส่วนของเครื่องเครื่องยนต์นะครับนี่สภาพห้องเครื่องคือสวยจนไม่มีอะไรต้องบรรยายนะครับ แต่ที่สำคัญเราต้องดูโครงสร้างฮะภายในนะครับนี่ซีลยางนะฮะจากโรงงานนะตรงนี้ซีลทางมะพร้าวสภาพเดิมๆนะครับแผ่นเพจเดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยแท้แท้แน่นอนนะครับ คันนี้นะฮะทีมจัดซื้อเราไปดูมาแล้วนะฮะเขายืนยันเลยว่าน็อตนี่ไม่เคยขยับนะครับน็อตนี่น็อตเดิมฝากระโปรงมั่นใจได้ฝานี้ฝาแท้เนี่ยของเดิมแน่นอนนะครับ อ่าเนี่ยสติกเกอร์โรงงานนี่ยังอยู่นะครับถ้าฝากระโปรงทำมาแล้วเข้าอู่สีมาแล้วนะบอกเลยว่าสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ไม่อยู่แล้วนะฮะ สีด้านในนี่ไม่ใช่สีสภาพนี้ละถ้าถ้าเคยทำสีมานะนี่สภาพเดิมนะ นี่ฮะที่สำคัญนี่ตรงนี้ ซีลกาวนี้นะครับเนี่ย สภาพเดิมแท้ทั้งฝานะครับเพราะว่าฝาเนี่ยมันฝาเดิมทั้งฝานะฮะ แม้แต่เนี่ยแผ่นรองเนี่ยยังสภาพสวยๆอยู่เลยแผ่นกันความร้อนกันเสียงเนี่ยสภาพสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยถอดของเดิมจากโรงงานแน่นอนคันนี้ได้ไปนะฮะสภาพเดิมทั้งคันนะฮะอยากได้รถที่สภาพเดิมแท้จากโรงงานทั้งคันนะฮะที่มาเอาคันนี้ไปได้เลยนะครับสี่ประตูยกสูงเดี๋ยวราคาไปดูกันในคอมเมนต์นะครับตอนนี้ผมยังไม่ทราบราคานะฮะรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่เขายังไม่ได้ตั้งราคานะ เดี๋ยวผมรู้ราคาแล้วผมจะแจ้งไว้ในคอมเมนต์นะฮะ รถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ มาดูสภาพห้องเครื่องกันต่อนะฮะดูแบตเตอรี่นะฮะส่วนประกอบต่างๆนะฮะท่ออินเตอร์นะครับสภาพสวยๆเลยนะฮะนี่ท่ออินเตอร์ นิ่มๆอยู่นะครับยังไม่แข็งนะ ใช้กันใช้กันต่อได้ยาวๆนะรถสี่ปีนี่ นี่ท่อหม้อน้ำนะฮะยังนิ่มๆอยู่เลยนะฮะ นี่รถเพิ่งมาเลยนะเพิ่งมาจอดเลยนะครับรีบรีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะครับจะได้อัปเดตก่อนใครกับเขาบ้างนะฮะ นี่ catalytic นะครับท่อไอเสียเนี่ยทั้งเส้นนะครับพักกลางยังอยู่ครบนะครับ นี่สภาพเบรก เอ บี เอส นะครับ สภาพสวยๆเลยดูปั๊ม อ่าหม้อลมเบรกนะครับ ไฟหน้านี่ของแท้เดิมแน่นอนนะฮะนี่ไทยโกยโตะนะฮะยี่ห้อนี้ อ่าของแท้เดิมเลยนะครับคันหน้านี่สภาพเดิม คันหน้านี่ดูดูตรงน็อตเลยนะฮะ น็อตไม่เคยถอด นะคันหน้ายังไม่เคยขันน็อตเลยนะครับ คันหน้าคันเดิมนะนี่ดูจุด นะครับ น็อตไม่เคยถอดนี่คันหน้าเดิมแน่นอนนะครับคันนี้ อ่าดูเลยนะฮะแก้มข้างเดิมนะฮะแผ่นเพจเนี่ยยังอยู่นะครับ อ่าเนี่ยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ รถเดือนกุมภาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะรถเข้าปีที่สี่ตอนนี้นะครับรถครบสี่ปีละนะครับ นี่เลยคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับใครที่สนใจผมบอกบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยมากนะฮะหล่อๆเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ทรงนี้นะฮะ Daylight แบบนี้นะฮะสวยๆหล่อๆสีนี่หล่อเลยนะครับไม่ใช่สีบรอนซ์เงินแบบสีอ่อนๆนะมันจะเป็นสีเข้มกว่าสีบรอนซ์เงินหน่อยนะครับเป็นสีที่ขึ้นมาเป็นสีเทานะครับสีเทาแต่แบบไม่ไม่ได้เข้มแบบเทาดำนะ สีหล่อเลยสีนี้นะครับมาพร้อมกับโป่งซุ้มล้อสีดำแบบนี้ แล้วก็แม็ก two-tone ปัดเงาแบบนี้อย่างที่เห็นในภาพฮะไม่ต้องบรรยายอะไรเพิ่มนะฮะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หล่อๆเลยฮะแม็ก liner มีมาให้ อ่ะเดี๋ยวดูช่วงล่างฮะ ช่วงล่างนี่เดิมๆแน่นอนฮะ รถไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะฮะนี่ช่วงล่างฮะกระบะไม่มีผุอยู่แล้วนะครับ เพลานะฮะแหนบเดิมนะโช้คเดิม เดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับคันนี้นะ มีที่ไม่เดิมก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นี่เปลี่ยนแล้วนะครับของเหลวนี่เปลี่ยนแล้วนะครับที่เหลือนะครับอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเดิมโรงงานนะครับเนี่ยบางคงบางโคลนอยู่ครบนะครับทั้งสี่ล้อบางโคลนมีให้ครบนะคัสซีสภาพสวยๆคัสซีไม่มีสภาพแบบผุๆขึ้นสนิมไม่มีนะครับนี่สภาพสวยๆเดี๋ยวพ่นกันสนิมให้อีกนะครับ นี่เลย คันนี้สภาพพร้อมใช้นะครับสนใจเบอร์ศูนย์สองขออภัยสนใจนะฮะเบอร์ศูนย์หกสอง สามศูนย์ห้า แปดสี่แปดหกนะครับกดติดตามช่องลีฟรถกระบะมือสองให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ชมคลิปนี้ถึงตรงนี้แล้วนะครับซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมมีของแถมมีส่วนลดมีราคาพิเศษให้นะครับ ติดต่อหาผมได้เบอร์ศูนย์หกสอง สามศูนย์ห้า แปดสี่แปดหกเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะจบการรีวิวเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ